ทางนี้ตรงๆเลยนะลูกนะ กดไลค์กดแชร์ให้เขาผ่านน้องเพชรกล้าด้วยนะคะหมุนได้เลยเนาะ นะคะ มาค่ะเพชรกล้ารู้หรือยังออกเลขอะไรให้ทุกคนถูกหวยเลยยกเพจเลยนะคะ ทุกคนจะได้รวยจะได้โอนตังมาทำบุญกับหนูนะ จะได้อุดหนุนวัตถุมงคล นะของเพชรกล้าเพชรกล้าเด็กเต็มส้มรุ่น2เทวดาน้อยด้วยนะลูกนะงวดนี้ออกมาตรงๆแม่นๆๆให้ไม่ได้รวยให้พี่เราฝันรวยไม่ใช่เพชรกล้ารวยรวยรวยที่ชีวิตชาวไทยนะลูกนะออกเลขอะไรหนูเห็นหรือยังลูก1 เมษาตัวอะไรมาลูกออกตรงๆแม่นๆ2ตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะลูกนะ2ตัวตรงๆไม่ต้องกลับเห็นหรือยังลูกออกมาเลยนะลูกแรกนะมาค่ะ มาแน่นอนค่ะทอฝันเห็นแล้วเลขนี้ต้องเด่นค่ะทอฝันเห็นแล้ว
นะครับเอาละครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับสวัสดีทั้ง
ตื่นเต้น
1,000 ท่านนะครับสวัสดีทั้ง 1,000 ท่านนะครับลูกแรกมาแล้วนะครับลูกแรกมาแล้ว
หวังว่าจะต้องตรงๆไม่ต้องไปดูเลขงวดเลยนะน้องเพชรกล้านะ
ครับผมเอาละครับลูกแรกนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
เอาตรงๆเลย ต้องกรีดค่ะพี่เดชเปิดเลยค่ะ
ลูกแรกนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับที่ 23วันเสาร์ที่23นะครับมีนาคมนะครับ2567นะครับเวลา
บอกตรงนี้ถนัดกันเนาะ
20:44 น.นะครับผมอันนี้เป็นเพจจริงนะครับถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้นะครับนั่นแสดงว่าเป็นเพจปลอมนะครับถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นนะครับ
นอกจากใน YouTube นะเขาผันจะไปลงย้อนหลังนะคะ
ครับผมนอกจากใน YouTube นะครับสวัสดี 1,200 ท่านนะครับผมเอาละครับ
และได้โปรดอย่ากดลิงก์ใดๆที่อยู่ตรงคอมเมนต์นะตอนนี้นะคะเพราะเรากำลังไลฟ์สดอยู่
งวดวัน ครับ
นะคะถ้ามีลิงก์มีอะไรที่อยู่ตรงหน้าคอมเมนต์ตรงนี้ที่มันเด้งขึ้นมาตรงไลฟ์สดเนี่ยอย่ากดนะคะ
ครับ ครับระวังเว็บดูดเงินนะครับระวังอะไรอย่างทุกอย่างนะครับเราเตือนไปแล้วนะ
เอาละครั้งที่114วันจันทร์ที่1เมษายนนะคะ1 เมษายน 2567 ครั้งที่114ที่น้องเพชรกล้าให้นะคะปิงปองลูกแรกพี่ได้เปิดเลยค่ะ
ครับลูกแรกคือเลข ว้าว มันคือเลข
เหมือนกันแล้วแต่6หรือ9ก็ได้เพราะว่าทอผันเอาสัญลักษณ์ออกแล้วที่จะเป็น6เป็น9อ่ะใครมองเป็น6ก็เป็น6ใครมองเป็น9ก็เป็น
ครับผม
9นะคะแต่ทอผันชอบเลข6มากกว่า
งั้นก็มองเป็น6ครับผม
นะคะ ชอบเลข6มากกว่า
มันเป็นเลข6นะครับลูกแรกเป็นเลข6นะครับ
6 หรือ
6หรือ9 นะเพราะว่า
9 หรือ 1ไทย
6หรือ9นั่นแหละครับผม
ไม่ทอผันเอาสัญลักษณ์ที่จะทำให้ต่างกันออกไปแล้ว
ทราบ
นะคะ
ครับผม
อ่ะ6หรือ9หรือ1ไทยโน้ตไว้ค่ะทุกคน6หรือ9หรือ1ไทยหวังว่าคงจะไม่ต้องดูเลขงวดหวังว่าตัวที่2จะเป็นเลขที่จับคู่ที่ถูกต้องพอดีเป๊ะ2ตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนั้นเพชรกล้านะ ไม่มีอะไรพูดใช่ไหมต่อเลยเนาะ
ครับไม่มีต่อเลยครับ
ต่อค่ะต่อค่ะ
ลูกที่2
พร้อมหรือยังเห็นหรือยังออกมาตรงๆเลยนะมาแล้วค่ะ อ่ะพอฝันปิดไว้ก่อน กลัวใจจริงๆ
อ่า
เห็นแล้วล่ะ
อืม
เราจะลองกรีดนะคะเดี๋ยวเอาเลขนี้ขึ้นมาไว้ข้างหน้าก่อน
อ่า อ่า
นะคะนี่ อ่ะลูกแรกเป็น6หรือเป็น9ใช่ไหม
ครับ
เอา6ก็ได้อะ
อ่า
มา กลัวที่สุดเลย
เอาละครับ เราจะเปิดลูกที่สองนะครับแต่หลังจากเปิดลูกที่สองแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวทอฝันจะตีความให้เรานะครับทอฝันจะตีความให้เราครับว่าหมายถึง อะไรนะครับเหมือนที่คราวที่แล้วตีความว่ามันเป็น8778นะครับผมสวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับสวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับ สวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับผม สวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับ ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่นะอย่าฟังเป็นอย่างอื่นนะครับเอาละ ใครอยากเห็นแล้วขอหัวใจหน่อยครับ และ ลูกที่สองนะครับ และลูกที่สองนะครับก็คือ เลข สวัสดี 2,300 ท่านนะครับเลข อ้าว อีหลีตัวเนี่ย <laughs> อีหลีด้วยเนี่ย อีหลีด้วยเนี่ย
เดี๋ยวลองวิเคราะห์ค่ะ
อีหลีด้วยเนี่ย นะครับผมบอกแล้วผมชอบ6แล้วคู่กับ8แล้วก็คู่กับ9นะครับแล้วก็คู่กับ2แต่2มันออกไปแล้วเนาะ2มันออกไปแล้วอาจจะเป็น2992ก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับ 2,500 ท่านสวัสดีครับนี่คือแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับงวดประจำวันที่1เมษายน2567นะครับ2567นะครับ เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับนี่คือเพจจริงนะครับเพจจริงนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่23นะครับวันเสาร์ที่23นะครับตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับตอนนี้เวลา3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะลงอีกทีนึงใน YouTube ด้วยนะครับแฟนๆใน YouTube ก็โปรดติดตามนะครับโปรดติดตามนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวรอทอฝันตีความเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาเป๊ะๆแบบนี้ก็ได้นะครับสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้มาเป๊ะๆแบบนี้ก็ได้อาจจะต้องรอตีความนะครับอาจจะต้องรอทอฝัน15นะครับข้างบนออก605ข้างล่างออก16นะครับข้างบนออก605ข้างล่างออก16นะครับ เดี๋ยวกลับไปงวดที่6เหมือนเดิมนะครับที่ทอฝันมั่นใจว่าเป็นงวดที่6นะครับตามนี้นะครับ
อ่ะชูเลขขวัญกันเลยเอาเลขขวัญไปดูกันเลย
อันนี้คือเลขฝันนะครับแคปไว้นะครับ
มันตรงกับงวดที่6พอดี
แคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้นะ แคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ
อ่ะ ทุกคนค่ะ
ครับผม
ใครออกไปก่อน
ไม่เป็นไรไปก่อนไม่ได้
ไม่เป็นไรทอฝันมีสะพายทุกคนค่ะมีเสียงมาบอกว่าด้วยความที่ว่าเลข6กับเลข9เนี่ยมันคือเลขเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะทอฝันก็เลยยุบเหลือตัวเดียวค่ะ และ หมุนใหม่อีกรอบค่ะเป็นลูกที่3ค่ะ
ครับ
หมุนเลขที่3ค่ะ รวยๆค่ะเลข6หรือเลข9ไปคู่กับเลขอะไรลูกถ้าหนูมั่นใจว่าไปดูงวดที่6งวดที่9ขอให้หมุนออกมาเป็นเลข6หรือเลข9เหมือนเดิมเลยนะลูกนะ ขอให้ปาฏิหาริย์3ตัวแตกมาตรงๆเลยนะลูกนะมาค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกแผ่นด้วยบารมีของน้องเพชรกล้าที่ใช้นำโชคนะคะมาค่ะ อีเขาตกขวัญไม่หมุนละเพชรกล้าพี่ขอโทษ
ลูกเพจทุกที่รักทุกท่านครับ
เพชรกล้า
ลูกเพจที่รักทุกท่านครับ
เพชรกล้าพี่ขอโทษ เพชรกล้า พี่ขอโทษนี่ไม่น่าท้าทายหนูเลยอะ
ลูกเพจที่รักทุกท่านครับอาจจะรำคาญเสียงผมนิดนึงนะครับแต่ผมย้ำอีกรอบนึงนะครับว่า ลูกข้างบนนี้คือลูกที่เพิ่งหมุนออกมาซึ่งทอฝันบอกว่าถ้าน้องเพชรกล้ายืนยันแบบเดิมก็ให้ออกมาเป็นลูกเดิม
ขนลุกมากเลยอะ
ถูกไหมเพราะมันต้องเป็นลูกเดิมสิเพราะว่าไอ้ลูก6หรือลูก9มันอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น ลูกข้างบนนี้ก็คือลูกคือเลข
โอ้ย
นี่ครับเลขเดิมครับ
จะเป็นลม
เลขเดิมครับ
โอ้ยจะเป็นลมมาไม่หมุนแล้วนะ
เลขเดิมครับ เลขเดิมครับนะครับเลขเดิมเลยครับ
โอ้ยจะเป็นลมคอมเมนต์ว่าไงบ้างตอนนี้
เลขเดิม เลขเดิมเลยครับ
โอ้ยจะเป็นลม
นะครับ เลขเดิมเลยครับ
แล้วก็คู่กับเลขเนี้ยค่ะเหมือนเดิมเลยทุกคนค่ะ
นะ แสดงว่าข้างล่างเป็นเลขอะไรที่ทอฝันชอบเป็นเลข 9ใช่ไหม
เป็น 6 เป็น6หรือเป็น9ก็ได้แต่ตอนแรกเธอฟันบอกว่าจะเป็น6 ตอนแรกเขาบอกชอบ6โอ
ที่ทอฝันบอกก็ 9 เพราะฉะนั้นข้างล่างเป็นเลข6ข้างบนจะเป็นเลข9นะครับ
้ ใช่ไหม โอ้ยโตไม่ท้าทายแล้ว
นะครับ
อ่ะแคปค่ะเราหมุน3ครั้งเป็นงวดแรกที่เราหมุน3ครั้งและเราหมุนได้ตัวเดิมทั้งหมดเลยเลข6หรือเลข9เสียดายมันไม่มีอีกตัวหนึ่งให้เราถือนะหมุน3ครั้งก็เป็น66และ99ไปตีความเองว่าเป็น69ไหมเพราะว่าสัญลักษณ์เลข6หรือเลข9ทอฝันเราออกแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่เห็นความแตกต่างใดๆ หรือเราปิดหาง เลข6เลข9สักตัวหนึ่งได้ไหมเป็นอย่างนี้ได้ไหม เป็น0609ได้ไหมทุกคน เป็นได้ไหมคะ ก็แล้วแต่ไปซื้อ0609ก็ได้หรือถ้าน้องเน้นเลข6เลข9ก็เบิ้ลเลยค่ะ6699หรือไม่ก็เลขความฝันค่ะ ไปดูงวดที่6ไปดูงวดที่6ออกอะไร นะคะ ก็ตามนั้น
ครับผม
นะคะ
เอาละครับขอให้ทุกคนโชคดี
งวดที่6ออก86 89ล่างนะคะ
ครับผม
แล้วก็76 79บนแล้วก็งวดที่9เนี่ยออก79บนแล้วก็59ล่าง
ครับ
สังเกตดูงวดที่6กับงวดที่9มีเหมือนกันคือตัวนี้ค่ะคือ76 79ที่เหมือนกันงวดที่6ก็มี76บนแล้วงวดที่9ก็มี79บน
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็59ล่างในงวดที่ นะคะ อันนี้ตามนี้เขาพันเขียนเอาแล้ว แล้วก็เขียน69นี่อยู่ตัวเด่นด้วยนะ
ครับ
อยู่ในตัวเด่นด้วย แล้วก็6699อยู่ในตัวรองนะคะ
ครับ
เป็นตัวรองก็จริงแต่เป็นตัวรองที่มีดาวไว้เห็นไหมคะเมืองงวดที่แล้วว่าตัวรองคือ87อยู่ตรงนี้เนาะ นะคะ ตัวรองแต่ว่าทอฝันก็จะวงกลมให้ว่าชอบตัวรองตัวไหนนะคะ
ครับผม
10ก็ท้าทายเหมือนกันนะ10น่ะ
ครับผม
ก็แล้วแต่คนชอบนะขอให้รวยค่ะ
ครับ ขอให้คนโชคดี
และมีโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมดีไหมพี่เดย์
ครับผมขอให้คนโชคดีนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีโชคดีนะครับครั้งที่114นะครับงวดประจำวันที่1เมษายน2567นะครับเลขเด่นนะครับก็คือ8689 7679 5659 69นะครับเลขรองนะครับคือ1619 6090 6699 10แล้วก็เลขกัน18นะครับงวดนี้ไม่เยอะนะครับผม
ใช่6699 แล้วก็ 10 ใช่ เราจะมีโค้งสุดท้ายตัดไหม
ครับมีครับมีครับ
มีนะโอเค เดี๋ยวจะมีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวแจ้งกันนะคะ
เดี๋ยวบอกแจ้งที่หน้าเพจนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ
ครับผม